French Kit ช่อง YouTube สำหรับเรียนภาษาฝรั่งเศสทั้งฟังพูดอ่านเขียน
On y va!
สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เพิ่งเปิดมาเจอช่อง French Kit สนใจเรียนภาษาฝรั่งเศส เราขอความช่วยเหลือ ช่วยกด subscribe ช่อง French Kit ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิป Le français à l'oral parler comme un français numéro 1 พูดยังไงให้เหมือนชาวฝรั่งเศส เราตั้งใจทำ playlist นี้อาจจะมีสัก4หรือ 5 ตอนนะคะ ในตอนแรก ๆ ที่เกี่ยวกับพูดยังไงให้เหมือนชาวฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นเราก็เดี๋ยวดูไปว่าเรามีข้อเสนออะไร ข้อแนะนำอะไรอีกนะคะ ก็จะเป็น ทำขึ้นมาเพื่อที่จะ แนะนำผู้ที่มาอยู่ฝรั่งเศสใหม่ ๆ แล้วมีปัญหาที่ว่า พูดไปแล้วชาวฝรั่งเศสไม่เข้าใจหรือไม่ก็ฟังคนฝรั่งเศสพูดแล้วไม่เข้าใจรู้สึกว่าเขาพูดเร็วจัง จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้พูดเร็วอะไรขนาดนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าเขามี rythme มีจังหวะในการพูดที่ต่างจากคนไทย มันก็ต่างคนก็เลยต่างไม่เข้าใจกัน เวลาเราพูดอะไรไปแล้วเขาก็จะฮะอะไรนะอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับเขาไม่เข้าใจเราก็จะเสีย self ถูกไหมคะ เราก็จะเสียความมั่นใจ อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำเล็กๆ น้อยๆ ที่น่าจะพอช่วยได้ ถ้าฟังไปจนจบซีรีส์นะคะ มีประมาณ 10 มี 10 คำแนะนำ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราจะทำ ประมาณกี่ตอนนะคะ ส่วนสำหรับคนที่อยากทบทวนบทเรียนทั่วไปเราขอแนะนำบทเรียนหลัก เดี๋ยวเราทำ playlist ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ส่วน คนที่ เพิ่งเริ่มเรียนแล้วยังไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหน เราขอแนะนำ playlist prononciation การสะกดคำและการออกเสียง แล้วก็มีอีก playlist หนึ่งก็ lecture หัดอ่านหัดฟังภาษาฝรั่งเศส ทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราทำ playlist ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิป คลิป Le français à l'oral ทั้งหมดจะเป็นการ เน้นไปทางการใช้งานในประเทศฝรั่งเศสนะคะ คือพูดกับคนฝรั่งเศส การเขียนก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ต้องเขียนให้ถูกต้อง ก็ต้องรู้ไวยากรณ์ก็ไปเรียนไวยากรณ์กัน ด้วยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเริ่มกันเลย La première astuce. Quand tu est suivi par une voyelle, on le prononce T. เทคนิคที่ 1 ถ้า tu ตามด้วยสระ เราจะตัดเสียง u ออก มาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างแรก Tu as faim? ชาวฝรั่งเศสเขาจะไม่พูดว่า tu as faim เขาจะพูดว่า t'as faim เห็นไหมคะ มันก็เร็วขึ้น แต่คือเวลาเราพูดด้วยการตัดคำนี้เราก็ต้องพูดให้มันเป็นรวดเดียวกันนะคะ คืออย่าไป t'as faim คืออย่าไปลังเลอะค่ะ ก็คือ t'as faim อย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะเร็วขึ้นแล้วก็เหมือนคนฝรั่งเศสมากขึ้นนะคะ T'as faim ก็แปลว่า แกหิวไหม เธอหิวไหม มาดูตัวอย่างที่สองนะคะ Tu es belle แต่ชาวฝรั่งเศสเขาจะไม่พูดว่า tu es belle เขาจะพูดว่า t'es belle นะคะ เธอสวยจังเลยวันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค ตัวอย่างที่3 Tu achètes un vélo แต่ชาวฝรั่งเศสจะไม่พูดว่า tu achètes un vélo เขาจะพูดว่า t'achètes un vélo ก็แปลว่าแกซื้อจักรยานเหรอ T'achètes un vélo ก็พูดให้มันติดกันไปนะคะ ให้มัน smooth ตัวอย่างที่ 4 นะคะ Tu as compris? Tu as compris? แต่ชาวฝรั่งเศสจะพูดว่า T'as compris? T'as compris? แปลว่าแกเข้าใจไหม เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราบอกประโยคแล้วก็เพื่อนๆก็นึกในใจนะคะ ว่าจะทำอย่างไรจะแปลงเป็นยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราอ่านนะ Tu apprends la langue française เราจะเปลี่ยนเป็นอะไรได้คะในประโยคนี้ ติ๊กตอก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 ประโยคนี้ชาวฝรั่งเศสก็จะพูดว่า T'apprends la langue française เห็นไหมคะ มันจะเร็วขึ้น T'apprends la langue française แกเรียนภาษาฝรั่งเศสหรอ นะคะ มาดูอีกประโยคนึงนะคะ Tu as pris ton sac? Tu as pris ton sac? ชาวฝรั่งเศสจะพูดว่าอะไรคะ ติ๊กตอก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 ประโยคนี้ชาวฝรั่งเศสก็จะพูดว่า T'as pris ton sac? T'as pris ton sac? แกเอากระเป๋ามาหรือเปล่า sac แปลว่ากระเป๋าแบบกระเป๋าเป้แบบที่เด็กๆเขาถือกันนะคะ โอเค คำแนะนำที่2 Il se prononce i quand il est suivi par une consonne ก็แปลว่าถ้า il ตามด้วยพยัญชนะ il จะออกเสียงแค่ i มาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างแรก Il parle. Il parle ก็แปลว่าเขาพูด แต่ถ้าเกิดเป็นคนฝรั่งเศสเขาจะพูดว่า il parle. Il parle ก็มันก็เร็วขึ้นนะคะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ Il comprend tout. Il comprend tout. ก็แปลว่าเขาเข้าใจทุกอย่าง แต่ถ้าเราจะพูดให้เร็วขึ้นแบบคนฝรั่งเศสนะคะ Il comprend tout. Il comprend tout. มาดูข้อควรระวัง Il ne perd pas le L quand il est suivi par une voyelle. ก็แปลว่า แต่ il เนี่ยเราจะตัดตัว l ออกไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคำต่อไปขึ้นต้นด้วยสระ คือถ้าเป็น voyelle นะคะ ก็มาดูตัวอย่างกัน Il achète du fromage. Il achète du fromage. ก็แปลว่าเขาซื้อชีส ก็เขาซื้อ fromage นะคะ ก็เห็นไหมคะ ก็จะเป็น il a ก็ตัว l มันก็จะมาเชื่อมเสียงกับตัว r ที่ตามมาซึ่งเป็น voyelle นะคะ ต่อไปเป็น exercice มี2ประโยคให้ลองเปลี่ยนรูปกันนะคะ ให้สั้นลงเหมือนชาวฝรั่งเศสพูดนะคะ ประโยคแรก Il fait du foot. Il fait du foot. เป็นชาวฝรั่งเศสเขาจะพูดยังไงกันคะ ติ๊กตอก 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 ประโยคนี้ชาวฝรั่งเศสก็จะพูดว่า Il fait du foot. Il fait du foot. แปลว่าเขาเล่นฟุตบอล มาลองอีกประโยคนึงนะคะ Il prend sa voiture. Il prend sa voiture. ถ้าเป็นชาวฝรั่งเศสจะพูดว่าอะไรคะ ติ๊กตอก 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 ประโยคนี้ชาวฝรั่งเศสก็จะพูดว่า Il prend sa voiture. Il prend sa voiture. แปลว่าเขาเอารถมา คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้2ข้อสังเกตก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีตามออกมาอีกหลายๆอัน ก็คือมันก็อาจจะดูแปลกหน่อยนะคะว่าเขาพูดกันอย่างนี้จริงหรออะไรเงี้ย แต่นี่คือเราฟังคนฝรั่งเศสพูดมาค่ะ ฟังในคลิปคนฝรั่งเศสแล้วก็จากประสบการณ์ตัวเราที่เราอาศัยอยู่ในฝรั่งเศสค่ะ แต่ว่าเวลาเอาไปเขียนก็ต้องเขียนให้ครบตามไวยากรณ์เหมือนเดิมนะคะ โอเค ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย